ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์ไอติม งวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้วิ่งรูดศูนย์ เจาะศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า และศูนย์เจ็ด วัดดวงเม็ดเดียว ศูนย์สอง ชุดสามตัว หนึ่งศูนย์สอง และ เจ็ดศูนย์สอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์ไอติม เรือนนาคา เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ